สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับวันหยุดอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับเราได้กลับมาบ้านนะครับ มา เฮ็ดนะครับ สถานที่พักผ่อนนะครับ อยู่ ทงอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเฮานะครับเนาะเฮาก็ใช้ ไม้ยูคานะครับที่เราปลูกขึ้นเองนะครับ แล้วก็สังกะสีที่ สังกะสีเก่านะครับ ที่สามารถใช้งานได้อยู่ครับบ่ผุนะครับก็ มีรูนิดหน่อยครับเฮาก็มาตอกนะครับใช้ได้นะครับเฮาก็มาเบิ่งครับวิธีการ เฮ็ดนะครับ สถานที่พักผ่อนสถานที่กักตัวนะครับ หรือว่าที่หลบภัยนะครับยามสถานการณ์แบบนี้ครับเราต้องมาสร้างไว้นะครับ เพื่อความ ปลอดภัยห่างไกลผู้คนนะครับเราก็ มาติดตามกันครับว่าเราสิเฮ็ดแนวใดครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เพิงหมาแหงนนะครับ ที่เลือกใช้ไม้ยูคานะครับก็เป็นไม้ที่ปลูกนะครับ แล้วก็เติบโตเร็วนะครับ สามารถ ใช้งานได้ทันใจนะครับ ปลูก บ่พอปีนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์นะครับเฮ็ด เพิงเฮ็ดที่พักเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังได้หลายอย่างนะครับ ถ้าใช้ไม้คงทนเราก็ต้องปอกเปลือกนะครับลอกออกนะครับ เขาสิได้ บ่ผุง่ายนะครับ ถ้าทนนานที่สุดก็คือปอกเปลือกแล้วนะครับเฮ็ด มุงหลังคาเฮาอย่าให้โดนฝนนะครับเฮาพยายามปิดชายนะครับ ตัดออกอย่าให้เขาถูกฝนนะครับไม้ยูคาสิคงทนสามารถอยู่ได้นานหลายปีนะครับ แต่ว่าถ้าถูกฝนนะครับ อายุการใช้งานเขาก็ สิลดลงนะครับก็ตามความเหมาะสมนะครับ พี่น้องที่ใช้งานแบบใดนะครับ จะอยากให้คงทนก็ต้อง ลงทุนปอกเปลือกนะครับ ลอกเปลือกออกครับใหม่ๆก็บ่ยากนะครับไม้ยูคาลอกเปลือกลอกออกง่ายๆนะครับอย่าปล่อยให้เขาแห้งถ้าแห้งแล้วมันสิ ลอกยากนะครับเนาะพี่น้อง การทำที่พักหลบแดดหลบฝนนะครับเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบเพิงหมาแหงนนะครับก็ใช้ไม้ยูคาจักเสาจัก4ต้นนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เฮ็ดตามความลาดเอียงนะครับเนาะอยากให้น้ำไหลแรงเราก็เฮ็ด ลาดเอียงจักหน่อยนะครับ เพื่อว่าเวลาฝนตกมานะครับ เขาสิได้ไหลลงเร็วนะครับ เพราะว่าเราใช้สังกะสีแบบว่าสังกะสีเก่ามือสองมือสามนะครับ ที่ใช้งานมาแล้วหลายรอบนะครับเราก็มาใช้ได้แต่ว่าถ้ามีรูเราก็ปะไว้นะครับเนาะ หลังจากตัดไม้ยูคาแล้วนะครับเราก็ขนมานะครับ สถานที่ที่เราสิ เฮ็ดที่พักนะครับ ก็อยู่บริเวณโคกนะครับ ที่เรา เฮ็ดไว้นะครับ ประมาณ ตรง ข้างๆนะครับหนองกอยนะครับ อยู่ บริเวณหัวสวนนะครับเราก็มา ขุดหลุมมา วัดตัดนะครับท่อนไม้นะครับสำหรับเฮ็ดเสาเฮ็ดคือเฮ็ดแปนะครับ ก่อนที่เราสิมุงสังกะสีเนาะครับเนาะ เราก็เฮ็ดกันแบบง่ายๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมีมือบ่ครบนะครับตลับเมตรบ่มีเราก็ใช้ไม้วัดกันเอานะครับให้ได้ ขนาดเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเราบ่ ได้เฮ็ดขายนะครับเราเฮ็ดอยู่นะครับก็เฮ็ด ตามความเหมาะสมนะครับบ่ต้อง สวยงามครับ แต่ว่าเฮ็ดให้ ดูแล้วนะครับ สามารถอยู่ได้นะครับบ่ล้มบ่พังนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับเนาะ เราก็เฮ็ดกันแบบชั่วคราวนะครับพอได้อยู่อาศัยหลบฝนนะครับหลบแดดนะครับเฮ็ดอยู่ในร่มไม้อากาศ ก็บ่ร้อนนะครับเพราะว่าบริเวณโดยรอบก็มีคลองน้ำมีคลองไส้ไก่นะครับมีหนองนะครับขนาดใหญ่นะครับซึ่งไอของน้ำนะครับก็สิพัดมายามมีลมเนาะเฮ็ดให้อากาศ เย็นสดชื่นนะครับถึงจะร้อนแต่ก็ร้อนบ่แรงนะครับเนาะสำหรับพื้นที่ที่อยู่ในร่มไม้ของเรานะครับเนาะ ช่วงอากาศ ดีๆเราก็มานอนเล่นพักผ่อนนะครับ ลมเย็นสวยๆนะครับ บรรยากาศเป็นตาออนซอนนะครับเนาะ หลังจากเฮ็ดโครงเรียบร้อยนะครับเราก็ เริ่มนะครับวัดสังกะสีนะครับเอาสังกะสีขึ้นไปตอกนะครับก็ ใช้เวลาบ่โดนนะครับเนาะก็มีเวลาเฮ็ดนะครับบ่เกินมื้อหนึ่งก็แล้วนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับแต่ว่าได้มาตรฐานนะครับบ่มีล้มบ่มีพังนะครับเนาะ เราก็เฮ็ดให้เหมาะสมนะครับกับสภาพความเป็นอยู่นะครับโอกาสหน้าเราก็สิเฮ็ดบ้านหลังใหญ่นะครับให้อยู่มาตรฐานนะครับอันนี้ก็เราก็เฮ็ดแบบชั่วคราวนะครับแต่ก็สามารถอยู่ได้นะครับอยู่กักตัวอยู่พักผ่อนหลับนอนได้นะครับเนาะ ไม้ไผ่ที่เราปลูกไว้ข้างสวนนะครับไม้ไผ่น้อยนะครับก็ลำยาวๆตรงๆงามๆนะครับเราก็มา สามารถเอามาเสริมนะครับในส่วนของแปนะครับได้นะครับในเพิงหมาแหงนของเรานะครับใช้วัสดุที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับบ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับซื้อแต่ตะปูมาอย่างเดียวนะครับที่เหลือไม้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเรามีในสวนนะครับเนาะ หลังจากมุงหลังคาเรียบร้อยนะครับได้ประมาณ 50% นะครับอีกครึ่งหนึ่งเฮาบ่ได้มุงนะครับเฮาก็ใส่ครึ่งหนึ่งที่มีนะครับสามารถมาปูเสื่อปูสาด นอนนั่งเล่นกับลูกกับหลานก่อนได้นะครับสังกะสีที่เฮาเห็นก็เป็นสังกะสีเก่านะครับใส่ได้นะครับบ่รั่วนะครับเฮาก็ปะเรียบร้อยนะครับก็เป็นการใส่วัสดุที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการทำที่พักนะครับบริเวณหนองกอยพัฒนาราษีของสไลด์ของเฮานะครับเนาะ เป็นการทำที่พักชั่วคราวนะครับก็สามารถใช้ได้ก็ถือว่า อาจสิหลายปีอยู่ครับ ใส่ไม้ยูคานะครับก็สิมีความคงทนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ เอามาฝากพี่น้องนะครับสำหรับคนที่ใส่วัสดุในท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ที่เฮาปลูกไว้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยที่เฮาบ่ต้องไปซื้อนะครับลงทุนอย่างเดียวก็คือตะปูนะครับอุปกรณ์ที่เหลือเฮามีอยู่แล้วนะครับในสวนนะครับทั้งไม้ไผ่นะครับทั้ง ไม้ยูคาในการทำโครงนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการติดตามนะครับการทำบ้านพักทำที่พักนะครับเพิ่งหมาแงนแบบง่ายๆของเฮานะครับในห่วงสถานการณ์เดี๋ยวนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ